มการเคมี นี่คือสมการการแยกสลายของน้ำเวลาเขียนสมการเริ่มจากตรงกลางก่อนดู นี่เริ่มจากลูกศร ด้านซ้ายเรียกว่าสารตั้งต้นแยกสลายของน้ำคือน้ำเป็นสารตั้งต้นวางทางซ้าย น้ำเป็นสารตั้งต้นวางทางซ้ายน้ำเป็นสารตั้งต้นวางทางซ้ายแยกน้ำแล้วได้อะไรอะดูแยกน้ำได้ไฮโดรเจนแล้วก็ได้ออกซิเจนไฮโดรเจนก็เลยเป็นผลิตภัณฑ์อยู่ทางขวา ออกซิเจนเป็นผลิตภัณฑ์อยู่ทางขวา คราวนี้เวลาจะดุลสมการต้องใส่เลขเข้าไปเองการดุลสมการคือธาตุทางซ้ายรวมเท่ากับธาตุทางขวารวมเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มนับธาตุกันนับทางซ้ายไฮโดรเจนห้อย2มี2ตัวทดไว้ก่อนเป็นเลข2ต่อไปดูทางขวาไฮโดรเจนห้อย2มี2ตัวเหมือนกัน เท่าแล้วจบต่อไปมอง O O เป็นเลข1ได้ ทดไว้ก่อน O เป็นเลข1ทดไว้ก่อน O มีอยู่1 O ต่อไป O ห้อย2มี2 O อย่างนี้ไม่ได้เพราะว่ามันไม่เท่ากันเราต้องทำไงเราต้องหาเลขมาใส่เวลาใส่ให้ใส่ฝั่งน้อยเพราะต้องไปเติมเลขฝั่งน้อยคราวนี้เราก็จะต้องใส่ไปตรงนี้ห้ามใส่ตรงเลขห้อยใส่ไปทางซ้าย ใส่เข้าไปเลยเลข2ทำไมถึงใส่เลข2เพราะต้องหาเลขที่มาคูณกับเลขห้อยแล้วมันเท่ากัน O ตรงนี้มันมี1เราใส่2เข้าไปเอา2คูณ1กลายเป็น2เนาะเพราะฉะนั้น O ด้านซ้ายมี2 O ด้านขวามี2จบปุ้งแต่แอบดูไฮโดรเจนเธอใส่2ลงไปทางซ้ายใช่ปะ ไม่ได้มันจะส่งผลให้เอา2ไปคูณ2ไฮโดรเจนแปลงร่างเป็น4เว้ย ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ไม่เท่ากันเราก็เลยจะต้องใส่2เข้าไปตรงนี้เพื่อทำให้ไฮโดรเจนมันเท่ากันนั่นเองค่ะ จบ